สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็นัดหมายกับตัวแทนนะครับผมพี่ยุ้ยจากกรุงเทพครับผมมารับป้ายทะเบียนทั้งหมด 3 คันที่เอาไปส่งจดไว้วัน พฤหัสอาทิตย์ที่แล้วครับผมก็วันนี้วันที่ 5 กรกฎาคม 2565 นะครับ กำลังเดินทางไปขนส่งชลบุรีนัดหมายรับป้ายนะครับผมก็เดี๋ยวไปกับผมนะว่าหมายเลขทะเบียนที่ส่งจดทะเบียนให้ลูกค้านั้นจะเป็นหมายเลขอะไรแล้วก็มีเลขที่สวยอะไรบ้างเผื่อบางทีลูกค้าทุกท่านชอบไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าไปดูเลขที่สวยกันนะครับผม ตามผมไปกับกิจกรรมไปรับป้ายทะเบียนให้กับลูกค้าทั้ง 3 คันนะครับ ไปเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงขนส่งจังหวัดชลบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวขอซูมมาใกล้นะครับผมก็ได้หมายเลขมาทั้งหมด3หมายเลขแล้วครับผมหมายเลขแรกที่ทำการจดทะเบียนมาก็เป็นหมายเลขนี้ครับ นี่ครับผม683109นะครับผมเป็นหมายเลขแรกครับผมที่ทำการจดมาให้กับลูกค้านะครับผมก็ เอกสารหลังจากที่เอาไปวันนี้วันอังคารครับผมวันพฤหัสประมาณ4วัน หลังจากยื่นเสร็จก็โอเคเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้683109อันนี้ก็เป็น683110นะครับผม แล้วสุดท้ายครับอันนี้ เลขล็อกนะครับเลขล็อกลูกค้าบอกว่าความหมายดี ลงตัวพอเอาเลขรวมกันแล้วก็เป็นเลข19ครับผม อันนี้ครับผม68 25 29 25 29ก็คือรวมกันเป็นทั้งหมดอยู่18 8บวก1เป็น19นะครับผม68ก็เป็นเลขนำหน้าอันนี้ลูกค้าไม่นับนะครับ ก็ครบถ้วนครับผมทะเบียนรถ3คันเดี๋ยวเราก็ไปทำการดูแลเรื่องของการติดป้ายทะเบียนให้ลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าเอาไปจด วิ่งงานได้แล้วนะครับผม คลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับฝากขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆที่มาติดตามคลิปเรื่องของการมาป้ายทะเบียนกับฝากขายรถบรรทุกออนไลน์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ